สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติ HYPER PIXEL วันนี้เรากลับมากับอีกหนึ่งนาฬิกา ซึ่งแหมอย่าเพิ่งดูคลิปนี้จบก่อนรับรองว่าคุณจะถูกใจนาฬิกาเรือนนี้แน่นอนครับ ก่อนหน้านี้ผมเล็งนาฬิกาสไตล์นี้หรือประเภทนี้อยู่แล้วนั่นก็คือนาฬิกาที่เป็น GMT นั่นเองครับ มันหมายถึงนาฬิกาที่สามารถบอกเวลาโลกหรือประเทศที่ 2 ได้ภายในเรือนเดียวกันนั่นเองครับ ใครกำลังมองหานาฬิกาสวยๆ ทรงคลาสสิกราคาไม่แรงแล้วใส่แล้วดูเท่ ตัวนี้บอกให้เลยครับว่าน่าสนใจมากๆ ตอนนี้อยู่ในมือผมเรียบร้อยกับ Pagani Design ครับ และตัวนี้นะครับที่เห็นเนี่ยเป็น Pagani Design PD 1662 นั่นเองครับ ตัวนี้ที่ได้มาเป็นสีพิเศษสีใหม่ ซึ่งตัวนี้เป็นสีที่มีชื่อว่า Root Beer นั่นเองครับ แล้วเขาทำมาเป็น Two Tone นั่นเองครับ ก็คือเป็นสีเงินกับสี rose gold อยู่ด้วยกันสวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก ซึ่งหน้าตาของมันดูเผินๆเนี่ยจะคล้ายๆพวก Submariner พวกนาฬิกา Diver Watch นะ แต่ถ้าดูรายละเอียดเนี่ยโหแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลย เดี๋ยวมาดูกัน เปิดกล่องออกมาเลยปั๊บนี่คือกล่องของเขานะครับ ซึ่งผมสั่งแบบเป็นกล่องกระดาษเพื่อประหยัดงบนะ ใครที่สั่งแบบที่เป็นกล่องหรูๆเนี่ยเขาก็มีให้นะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนี่แกะออกมาแล้ว โอ้โหจะสังเกตว่าตัวเรือนนี่สวยมากในตัวกล่องเนี่ย เห็นว่า เขาจะมีฟองน้ำนะ แล้วก็มีตัวเรือนมาแบบนี้พร้อมหุ้มสายมานะครับ เพื่อกันรอยนะ เพราะฉะนั้นแกะออกมาเนี่ยโอกาสเกิดรอยแมวก็จะน้อย มีผ้าเช็ด LENS มาให้ด้วยนะ ถัดมาครับข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีตัว tag นะครับของเขามาให้นะครับ ซึ่งก็ใครสะสมหรือใครอยากเก็บก็เชิญนะ ถัดมาครับมีบัตรรับประกัน warranty นะ ซึ่งเขาก็เป็น worldwide guarantee อยู่แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในคู่มือของการใช้งานนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นเล่มแบบนี้เลย แล้วตอนนี้นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับจะเป็นตัวเรือนของทาง Pagani Design PD 1662 นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Stainless 316L ถ้าดูกันแบบใกล้ๆ ชัดๆ เลยนะฮะ ลักษณะของตัว marker เนี่ยจะเป็น Applied Mark นะครับ มีขอบสีทองทองเป็น pink gold นะครับ นูนๆขึ้นมาสวยมาก ตัวหน้าปัดนั้นจะเป็นสีดำ เห็นโลโก้ Pagani Design อยู่ด้านบนและข้างล่างนั้นจะเป็นตัวหนังสือนะครับ ออกมาเนี่ยให้กลิ่นอายของทาง Rolex GMT อ่ะชัดมาก ส่วนตัวเข็มเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเข็ม Mercedes นะครับ แล้วก็จะมีเข็มนาทีเป็นเข็มรูปดาบ แล้วก็จะมีตัวเข็มวินาทีเป็น lollipop นั่นเองครับ หรือบางคนจะเรียกว่าทรง Apple ก็ได้นะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีเข็มตัวที่ 4 ครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนี้ เข็มตัวนั้นจะเป็นเข็ม GMT นั่นเองครับ ในฝั่งของตัว 3 นาฬิกาเนี่ยจะเป็นตัว Cyclops ขยายตัววันที่ ซึ่งเอาตรงๆ ใครที่รู้สึกว่าดูแก่หรือดูเชยนะ แต่พอใส่จริงๆอ่ะจะรู้สึกมันดูหรูหราและดูภูมิฐานมาก ซึ่งผมเองก็ชอบนะ 12 นาฬิกาเป็นรูปสามเหลี่ยม ในขณะเดียวกันตรง 6 กับ 9 นาฬิกาจะเป็นแท่งยาวๆสี่เหลี่ยมนั่นเองครับ ส่วน marker ที่เหลือจะเป็นรูปวงกลม ตัวนี้กระจกด้านหน้าของเขานะครับจะเป็น sapphire นั่นเองครับ จะเห็นว่าตรงขอบ bezel เนี่ยเขาจะแบ่งครึ่งบนกับครึ่งล่าง ครึ่งบนเป็นสีดำครึ่งล่างเป็นสีออก root beer เป็นเซรามิกนะครับ ไม่ได้เป็นฟิล์มนะ ซึ่งขอบของ bezel นั้นจะเป็นสี rose gold อันนี้จะเห็นว่ามันจะเป็นเลขนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 ส่วนตัว 24 นาฬิกาจะเป็นสามเหลี่ยม จะเห็นได้ว่ามันหมุนได้ 120 คลิกนั่นเองครับ ไปได้ทางเดียวนะครับ เหมือนกับตัวที่เป็น Submariner หรือพวก Diver Watch ทั่วไป เสียงการหมุนนะครับ ถือว่านุ่มนวลแล้วก็ไพเราะมาก และแน่นอนครับ ตัวนี้มี Lumibrite ในตอนกลางคืนเนี่ยมาค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวครับ นอกจากตัว mark และตัวเข็มแล้วเนี่ยเรายังเห็นของตัวขอบ bezel ด้วย สวยงามมากๆเลยครับ crown หรือคือตัวเม็ดมะยมของเขาจะเห็นว่าเป็นสี pink gold มาจากชมพูออกสองแดงทองแดงนิดๆสวยครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเรือนด้านข้างจะเห็นว่าเป็นการปัดเงาเงาเป็นกระจกเลยนะครับ ส่วนตัวด้านบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาขัดเป็นขัดด้านนะครับ ส่วนตัวด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นว่าเขาโชว์ฝาหลังของตัวเครื่องด้วย กระจกตรงด้านหลังที่โชว์เครื่องตัวนี้จะเป็น mineral crystal นะครับ ไม่ได้เน้นความแข็งแรงทนทานอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเครื่อง Seiko NH34 นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าสามารถใช้วิธีการเหวี่ยงแบบนี้นะครับ เหวี่ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆ ช้าๆ ไม่ต้องรีบครับ เป็นการขึ้นลานได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนในขณะเดียวกันเพื่อนๆจะใช้วิธีปลดตัว crown นะครับ ลงมาแบบนี้ให้สุด พอ crown เด้งออกมาไม่ต้องดึงเลยนะครับ หมุนขึ้นได้เลยครับ อันนั้นเป็นการขึ้นลานนั่นเองครับ สามารถเก็บสะสมพลังงานได้สูงถึง 40 ชั่วโมงครับ ตัวสายเนี่ยเขาจะเห็นว่าตั้งแต่ตรง end link เนี่ยตรงกลางเนี่ยไปถึงตัว bracelet เนี่ยเขาก็จะออกมาเป็น rose gold ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้สายนะครับอยู่ที่ 20มิลลิเมตร ตัว bracelet เนี่ยเขาจะทำมาเหมือนกับตัว Rolex เลย เป็นบานพับมาแบบนี้ แล้วก็ปิดล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันการเด้งออกนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Pagani Design นี่มันก็พิมพ์มาสวยงามนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันสามารถปลดลงมาแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็จะกลายเป็นว่าสายมันจะยาวเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งข้อ ซึ่งจะเห็นว่าตัวสายนะครับทำดีไซน์มาได้สวยงามหรูหราและก็แข็งแรงมากๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวหักหรือพังง่ายนะสแตนเลสหรือตัวเหล็กพับเนี่ยไม่คมไม่บางจนเกินไปนะครับ ให้feeling ของการใช้งานเหมือนนาฬิกาเรือนเป็นหมื่นเลย นอกจากนั้นเนี่ยตัวหน้าปัดของตัวเรือนนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 40มิลลิเมตรความหนาของตัวเรือนนั้นจะอยู่ที่ 14มิลลิเมตรครับ น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ 151 กรัมนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันยังไม่ตัดสายนะครับ ตัวนี้สามารถลงน้ำลึกได้ถึง 10 บาร์หรือที่แรงดัน 100 เมตรนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแค่ว่ายน้ำตื้นๆทั่วไปไม่ได้ไปดำน้ำอะไรเยอะแยะจริงจังซีเรียสซีเรียสนะ ตัวนี้เอาอยู่เขาก็มีเนี่ยสีเรียบๆสีปกติรวมไปถึงสีที่เป็น two-tone เช่นสีเป๊ปซี่ที่เป็นแดงน้ำเงินนะครับ หรือสีแบทแมนที่เป็นดำกับน้ำเงินนะครับ สี Starbucks ก็จะเป็นสีดำเขียว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถเลือกตามใจชอบได้เลย มันก็จะมีหลักของการใช้งานตั้งเวลาเนี่ยเหมือนกับนาฬิกาทั่วๆไป แต่ว่าเวลาการตั้งอาจจะต้องตั้งเจ้าตัวเข็มสามเหลี่ยมนี้ด้วยนะครับเพื่อให้เจ้าตัว bezel เนี่ยแทนการชดเชยของเวลา time zone แต่ละประเทศทั่วโลกนั่นเองครับตัวอย่างเช่นถ้าในบ้านเรากรุงเทพเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการปรับนะครับให้ตัวเข็มหลักเนี่ยเป็นภายในประเทศไทยก็ได้นะครับแต่เจ้าตัวเข็ม GMT เราอาจจะตั้งเผื่อประเทศที่เราไปบ่อยๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปเลือกของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็จะเร็วกว่าเราประมาณสัก2ชั่วโมงใช่ไหมครับเราก็สามารถนะครับทำการตั้งเข็ม GMT ของตัวเข็มยาวๆที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับให้มันเดินหน้าเร็วขึ้นอีก2ชั่วโมงเรามองเจ้าตัวเข็มสามเหลี่ยมแทนการดูเวลาปกติแล้วก็ดูที่เวลาที่ขอบนอกก็จะเทียบเท่ากับเวลาของญี่ปุ่นนั่นเองครับนั่นหมายความว่าพอเรากลับมาเมืองไทยแล้วก็ดูเข็มในพร้อมกับ marker ด้านในแทนการบอกเวลาของประเทศหลักได้อย่างสบายๆไม่ต้องเสียเวลาตั้งกลับไปกลับมาให้งงนะครับคราวนี้เวลาการใช้งานนะครับเราจะใช้วิธีการหมุนนะครับเจ้าตัวสกรูนะครับซึ่งตัว crown ของเขาเนี่ยเป็นแบบ screw down crown นะครับพอหมุนลงมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีการเด้งออกนะครับ พอหมุนลงมาปุ๊บปลดล็อกเห็นไหมมันจะเด้งดีดใส่มือเลยในขณะเดียวกันตัวนี้เนี่ยเขาก็จะทำการดึงสลักออกมา1ครั้งแล้วก็จะเห็นว่าถ้าเราหมุนลงจะเป็นเรื่องของการตั้งตัววันที่นั่นเองครับตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามการหมุนลงของการดึงครั้งแรก ในขณะเดียวกันครับถ้าเราหมุนขึ้นจะพบว่าตัวเข็มที่เป็นหัวสามเหลี่ยมของเรามันจะทำการหมุนไปทีละกึก ทีละกึกแบบนี้ไปทีละ1ชั่วโมงไปเรื่อยๆนั่นเองครับเสร็จแล้วให้เราทำการดึงออกเป็นครั้งที่2นะครับคราวนี้มันจะเป็นเรื่องของการตั้งเข็มของนาฬิกาหลักเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตัวนี้เป็นการแฮกเข็มวินาทีด้วยนะครับทำให้เจ้าตัวเข็มเจ้าตัว lollipop เนี่ยมันจะไม่มีการเคลื่อนไหวแล้ว ซึ่งมันจะช่วยให้เราสามารถตั้งความแม่นยำได้ระดับวินาทีเลยเสร็จแล้วก็ทำการหมุนเข็มปกติได้เลยครับมันก็จะเหมือนเราตั้งนาฬิกาปกติแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าตัวเข็มที่เป็น GMT นั้นก็จะทำการเคลื่อนที่ตามเข็มหลักของเราไปด้วยนั่นเองครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเวลาอยู่ที่ประมาณ 16:53 น.ครับเราก็จะมาดูเวลาของที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเวลาที่ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้นะครับอยู่ที่ 18:54 น.ซึ่งจะเห็นได้ว่าจำนวนนาทีมันเท่ากันให้เรานะครับดึงกลับไปครับแล้วก็ทำการหมุนตัวเข็ม GMT นะครับเดินหน้าคุณก็ต้องทำการหมุนไปที่ 18 นาฬิกาก็จะได้ 18:55 น.คราวนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเวลาด้านในเนี่ยเราจะตั้งมันก่อนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเข็มนอกที่เป็นหัวสามเหลี่ยมให้เราลดลงมาเหมือนการตั้งวันที่ตั้งเข็ม GMT ให้มาอยู่ที่ขอบ bezel ครับ 18 นาฬิกาตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งค่าของ GMT และการใช้งานก็จะมีประมาณนี้ใครที่ไม่เคยใช้นาฬิกา GMT เนี่ยผมมองว่าตัวนี้ซื้อไว้สักเรือนติดไว้ในคอลเลกชันก็ดีนะครับเผื่อเวลาเดินทางไปต่างประเทศหรือมีเหตุจำเป็นต้องตั้งเวลาหลายประเทศเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้เยอะ คราวนี้นะครับก็จะเห็นว่าตัวนาฬิกาตัวนี้ถ้าผมใส่ในข้อมือของผมนะก็จะเห็นว่าสายเนี่ยโอ้โหเห็นไหมเหลือเยอะเลยเนี่ยผมข้อมือนะ 6.5 นิ้วหรือ 16.5 เซนเหลือเพียบเลยฮะก็แปลว่าต้องตัดออกกันยับยับนะเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองตัดสายแล้วลองใส่กันดูตัวนี้จะไม่มีการใช้เข็มแทงนะปกติมันจะเป็นเข็มลักษณะเหมือนเป็นเข็มเล็กๆเราต้องเอาตัวเครื่องนะครับสำหรับแทงเข็มออกเพื่อปลดสายแต่ตัวเนี้ยมันจะทำมาเหมือนโรเล็กเลยมันจะเห็นเลยว่ามีหัวน็อตอยู่นะครับตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องเอาเข็มเรแดงมาแทงนะครับสามารถขันน็อตออกได้นะครับโดยการเอาสกรูปากแบนตัวเล็กๆนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนออกเบาๆนะครับพอหมุนออกมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะสามารถหยิบออกมาได้เลยครับ แบบนี้ เห็นไหมตัวนี้เขาก็จะดึงออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับพอเมื่อเอาถอดออกมาปั๊บสายก็จะหลุดออกมาแล้วง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าเราทำการตัดสายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อมือ 16.5 เซนของผมเนี่ยออกมา 5 ข้อเลยนะฮะก็เรียกได้ว่า เปลี่ยนไม่ยากนะครับตอนนี้ก็เห็นว่านาฬิกาเนี่ยอยู่บนข้อมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าคนที่ผิวไม่ขาวมากผิวกลางๆเนี่ยใส่สวยเลยแต่ถ้าเกิดใครผิวเข้มๆหน่อยผิวแทนก็ใส่ตัวนี้สวยนะครับเรื่องของโทนสีตอนแรกเนี่ยเขาบอกเป็นสี root beer นะได้มาทีแรกผมมองว่ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะเพราะสีน้ำตาลมันออกมาเหมือนจะกลืนๆกับสีดำแต่พอมาใส่จริงๆแล้วอู้สวยอะรู้สึกว่าสายที่ให้มากับตัวเรือนที่ให้มาเนี่ยแหมมัน work มากๆอยู่แล้วนะครับส่วนสายก็เป็นสายตันยิ่งให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานมากๆเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าตัวดีไซน์เขาแทบจะคล้ายๆกับตัวที่เป็น Rolex GMT นะแต่อาจจะไม่ได้เหมือน 100% นะแค่มีความคล้ายคลึงนะครับคิดว่าเป็นไงฮะชอบไหมถ้าเพื่อนๆคิดว่าชอบแล้วคิดว่าตัวนี้ใส่แล้วสวยเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกให้ผมทราบหน่อยนะครับว่าเราเป็นคอนาฬิกาเหมือนกันเราชอบแบบนี้หรือไม่นอกจากนั้นนะครับเจ้านี้นะครับที่ผมไปสั่งมาเนี่ยเขามีของแถมมาให้แต่ของแถมเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะมีตลอดนะเช็คกับผู้ขายด้วยนะซึ่งของแถมเขาก็คือนี่เลยครับ เป็นสายผ้านาโต้ 20 มิลลิเมตรอันนี้เขาแถมมาให้ตัวนี้ก็ให้เป็นสายมาเป็นสายแบบแรลลี่นะเทาๆดำๆคาดตัดไปตัดมาก็สวยดีเราก็จะต้องใช้อุปกรณ์สำหรับการถอด spring bar นะตัวนี้ก็คีบเข้าไปแล้วก็ดันออกทำให้ตัวเรือนเนี่ยก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งตัวสายเนี่ยเอาออกไปแล้วเอา spring bar ใส่กลับคืนที่เดิมเราก็จะพบว่าตัวเรือนเนี่ยมันจะอยู่ตั้งตรงในแนวนี้นะครับให้เพื่อนๆเอาด้านที่เป็น buckle นะครับ ชี้ขึ้นแบบนี้ครับเอาสายเส้นยาวเนี่ยร้อยลงไปแบบนี้เลยครับ ร้อยลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วพอร้อยเข้ามาเสร็จเนี่ยตัวสายก็จะอ้อมไปด้านหลังตัวเครื่องขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอได้สายขึ้นมาแบบนี้เสร็จนะครับก็จะทำการเอาสายเนี่ยร้อยผ่านตัวห่วงข้างล่างก็จะได้นาฬิกาออกมาหน้าตาแบบนี้ โคตรเท่คราวนี้เราก็มาลองใส่ที่ตัวข้อมือของเรานะครับมันก็จะใส่ออกมาประมาณนี้ก็เท่นะ เห็นไหมเปลี่ยน feel เปลี่ยน character จากตอนแรกไปเลยเดี๋ยวขึ้นภาพเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะว่ามันคนละ feeling คนละ inner ของการใส่เลย เนี่ยเพื่อนๆชอบแบบไหนครับระหว่างเปลี่ยนสายกับแบบที่เป็นสายแบบหรูๆ2สี two-tone ซึ่งอันเนี้ยก็จะใส่แบบไปกินข้าวกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยได้นะสบายๆเลยก็เรียกได้ว่าได้2 character ใน1เรือนเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวสายตัวนี้เอาไปเปลี่ยนเป็นสายหนังก็สวยนะครับหรือเพื่อนๆจะเอาไปใส่กับสายนาโต้สีอื่นๆเนี่ยเขาก็มีให้ขายใน Shopee ใน Lazada เยอะแยะเลยครับแค่เลือกสายที่เป็นขนาด 20 มิลลิเมตรก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ บอกจากใจจริงอันนี้ทำมาได้ดีนะครับทั้งตัวสายแล้วก็ตัวเรือนกลึงและก็เจียมาได้ดี bezel ไม่มีความงึกงักคลอนคลอนงอนแง่นเพราะฉะนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยลองซื้อเจ้าตัว Pagani Design เนี่ยเริ่มต้นที่ตัวนี้ก็ไม่หยอกเลยนะส่วนราคาจัดจำหน่ายนะครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับอยู่เฉลี่ยประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 บาทใครมีโปรโมชั่นช่วงส่วนลดวัน flash sale อะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้ราคาลงมาพิเศษต่ำกว่าที่คิดเลยนะใครที่อยากได้เนี่ยก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันสวยแล้วก็ดูสะดุดตาในราคาหลักไม่กี่พันเองคุณเพราะฉะนั้นถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วตัวแพงๆเนี่ยมันก็มีนะซึ่งแน่นอนมันก็ต้องใส่แล้วดูดีอยู่แล้วแต่ตัวถูกๆแล้วซื้อมาแล้วมันใส่แล้วมันดูดีมันดูเข้ากับเราอันนี้เขาเรียกว่าคนมีรสนิยมเพราะฉะนั้นโอกาสหน้านะครับเราชาว HYPER PIXEL จะกลับมารีวิวสินค้าอุปกรณ์ IT Gadget อะไรที่น่าสนใจเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะครับแล้วก็ตัวนี้ผมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็สามารถไปติดตามไปกดสั่งซื้อกันได้เลยครับจะได้มาเท่เป็นแก๊งเป็นขบวนการส่วนใครได้สีไหนได้อะไรมาเด็ดๆของทาง Pagani เนี่ยก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมวชาติศรีและทีมงานขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Hyper Pixel.